อ่ะ
อืม
ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้า
สเบลค่ะ ตื่นเต้นไหมคะครั้งแรก
ภาพยนตร์เรื่องแรก
มาก
คาดหวังรายได้เท่าไหร่เพราะเราเป็นนักนักเซลล์ใน TikTok ที่แบบประสบความสำเร็จที่สุด
เออ
เอาแบบเกินจริงเวอร์ไปก่อนนะ
เออ
เออเออ
คะ พันล้านค่ะ
โอ้ เลิศ
เลขหนึ่งคือพันล้านเท่านั้น
เออ
ร้อยล้านน้อยเกินไป
อืม
เอาพันล้านไปก่อน
เออ
ใช่ค่ะก็คือคาดหวังเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงล็อกมันอยู่ในจังหวะช่วงที่มันปะโป๊ะเป๊ะทิกทักโทะทึกทิกเทก
อืม อืม ตึกตักต๊อกเออ
แบบนี้
เออ
คือหนัง เลือกนักแสดงนักแสดงกลัวผีแต่วันนี้เราก็เลือกที่จะเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย
อืม อืม
เรื่องที่มาเป็นจากเรื่องเล่า
อ่า
ไม่พอพี่แจ็ครู้สึกสนใจกับเรื่องนี้และเอามาทำเป็น
อืม
ภาพยนตร์อีก
อืม
แล้วก็ได้ผู้กำกับมากฝีมือที่
อืม
ทำอะไรก็ซาดิสแล้วใส่สุดจัดเต็มอีกแล้วมาเจอกับเราที่ก็
อืม
แม้ว่าฉันจะเป็นนางงามแต่วันนี้
สุดๆเออ
มันคือหนึ่งในอีกสิ่งที่เราอยากทำอะมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
นั่นก็คือการเป็นนักแสดง
ตอนที่เขาติดต่อไปมันยังไงบ้างเนี่ยเล่า moment ดิตอนที่เขาติดต่อไปว่าเอ้ยฉันยื่นบทมาให้เธอเรื่องนี้นะ
คือใน calendar ค่ะมันแค่ขึ้นว่ากชเบล cast ภาพยนตร์คือตอนนั้นหนูจำได้เลยว่าหนูเพิ่งจะมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใหม่ๆแล้วเราก็ฮะ
เออ
ดีใจมากดีใจมากดีใจมากกรี๊ดลั่นบ้านเลยแล้วก็โทรบอกทีมงานโทรบอกครอบครัวว่าวันนี้ แค่มีงานภาพยนตร์ติดต่อมาแล้ว
อืม
พออ่านบทเท่านั้นแหละ
รับเลย
ปฏิเสธเลย
เดี๋ยวเจอหนังผีด้วย
คือมันเป็นแนวหลอกที่ว่า วิน แพทว่าบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่คน
อืม
พี่ใช่ป่ะจาก mood ที่หนูมีความสุข happy อ่ะมันเหมือนแบบ ลงอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อ่านบทเลยกลัวมาก
อืมอืม อืมอืม
ต้องโทรไปแบบ ขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างจากเพื่อนว่ายังไงดีเพื่อนหัวเราะตลกหมดเลยเพราะว่าเขาตลกที่ว่าเรากลัวผีมาก
เออ อืม
แต่อีกวันก็คือตัดสินใจไป cast ค่ะ
เออเออ
แล้วก็ทำอย่างสุดความสามารถแหละแล้วก็ได้เล่นจริงๆอืม
เออแต่พอได้เล่นจริงๆปุ๊บก็เป็นสถานการณ์ที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้
พอเล่นจริงๆแอบ ลุ้นในทุกๆวันเหมือนกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม อืม
ถ้าแพทตัวจริงเขามาดูเรา
อืม
เพราะว่าเราในเรื่องเรารับบทเป็นแพทค่ะแล้ว แพทในชีวิตจริงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับที่เราตีความไว้หรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะก็เลยแอบตื่นเต้นตอนแรกคาดหวังว่าตัดต่อจะเป็นยังไงนะจะเป็นยังไงพอเริ่มได้ยิน
อืม
spoil จากทีมงาน
อืม
จากพี่โขจากพี่แจ็คว่าเบล เบลต้องเข้าไปดู
อืม
พี่บอกเลยว่า เบลจะต้อง ไม่เชื่อเลยว่าเนี่ยคือตัวเองเล่น
อืม
คำนี้มันเลยทำให้เราเหมือนกลับมามีความหวังแล้วก็รู้สึก จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอพี่แจ็ค
อืม
เบล สลัดคราบคำว่านางงามเลยอันเนี้ยพูดแล้วเดี๋ยวเหมือน hard sell นะคะแต่ว่า
อ่า
แอบตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็วันนี้อยากเข้าไปดูผลงานของตัวเองที่จะที่จะได้ได้เห็นพร้อมกันเหมือนกันค่ะ
อืม มีกลับไปทำการบ้านดูไหมสิ่ง อี พี ต่าง
กลับไปทำการบ้านไหม
ไปฟังไหม
ขอสารภาพเลยนะพี่ไม่ได้ฟัง
กลัว
หนูกลัวผีมากรายการ The Ghost เราก็ไม่เคยฟังแม้แต่
อืม อืม
แม้แต่ตอนเดียวแม้แต่ อี พี เดียวคือไม่เคยเลย
อืม
ค่ะ หนังผียกตัวอย่างอย่างเช่นหนังผีตลกอ่ะสุขสันต์วันโสด
อืม
หนังเรื่องหอแต๋วแตกหนูยังไม่ดูเลยเพราะว่าเราเราหลีกหนีคำว่าผีมาตลอดชีวิตเพราะว่าเดี๋ยวมาเล่นกับจินตนาการเราไงเวลาเราอาบน้ำแล้วแชมพูเข้าตาเนี่ยมันต้องโผล่มาแน่ๆอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไม่เอาเลยคือเป็นคนที่กลัวความมืดค่ะแต่ก็เรียกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม อืม เจอใครอืม อืม
หนูถึงบอกว่า ทุกอย่างมันมันเลือกกันและกันจริงๆ
เราก็เจอสิ่งลี้ลับในกองเหมือนกันแต่ไม่ใช่ที่ตอนถ่ายทำ
ไม่ใช่ตอนถ่ายทำใช่ค่ะตอนถ่ายทำเนี่ย มีบ้างแต่เบลจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิด
อืม
คือเราจะแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่มั้ง ที่ประตูเปิดเนี่ยเพราะทีมงาน
อืม
เนี่ยแต่ว่ามีอันนึงที่รู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่แหละก็คือตอนที่เรานั่งพักอยู่ค่ะอยู่บ้านนักแสดง คือบ้านที่ถ่ายทำในเรื่องค่ะมีสองหลัง
อืม
บ้านนี้พี่เล็กอยู่บ้านนี้ก็จะเบลพักอยู่
อืม
ซึ่งบ้านที่เบลพักเนี่ยเป็นบ้านของผีในเรื่อง
อ่าฮะ
คราวนี้ทั้งสองหลังต้องปิดไฟทั้งหมด เราก็อยู่กับความมืดที่เราก็กลัวอยู่แล้ว มีแค่ทีมงานแล้วก็เบลที่อยู่ด้วยกันสองคน
อ่า
จังหวะที่ดับไฟมืดตึ๊บเลยอะตอนนั้นน่ะมันเป็นความเงียบสงัดเพราะว่า ทางทีมงานบ้านหลังนึงเขาวอมาว่าเงียบเลยนะห้ามดังเลยเพราะว่าบ้านมันชนกันค่ะ
อ่า
ถ้าเสียงดังหรือลุกยืนขึ้นเปิดโทรศัพท์เสียงมันจะเข้าหมด
เข้าไป อืม
อยู่ดีก็มีเสียงมากระซิบข้างหูเบลว่า พี่เบลคะ เมื่อกี้พี่เบลเรียกหนูปะคะ คือตอนนั้นน่ะเราก็กะว่าจะสวนกลับตอบแบบนั้นว่าไม่ใช่
อืม
แต่อยู่ดีมันก็มีอะไรมาเบรกเราก็ไม่รู้ว่า อย่าตอบอย่าตอบอย่าตอบกลัวมากตอนนั้นใจแบบตึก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 
อืม
อืมในห้องนั้นมีใครอยู่บ้าง
มีแค่เบลกับน้องทีมงาน
ซึ่งน้องเขาอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ฝั่งที่เขากระซิบป่ะ
น้องอยู่ตรงข้ามค่ะคือคือคือไม่ได้ใกล้กันน้องเขาจะนั่งตรงนู้น
อ๋อ อืม
จะได้ถามน้องไหม
ค่ะ ไม่มีใครกล้าพูดเลยคือ เบลก็ไม่กล้าตอบเพราะเราไม่ได้เป็นคนเรียกเขา
อืม อืม
ถามว่าเราเปิดโทรศัพท์หรือเปล่าไม่มีทางแน่นอนเพราะมันต้องเงียบมาก
อืม
เราแค่อยู่กับมือถือกับแฟลชแค่นี้เพราะเรากลัวมันมืดเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเปิดแค่แฟลช
อืม อืม อืม
ใช่พอจังหวะที่คาดแล้วเปิดไฟปุ๊บหนูหันไปมองหน้าน้อง
แล้ว อืม
น้องเขาก็มองหน้าหนูแต่เราไม่มีใครกล้าพูดหรือถามกัน
อืม หลังจากนั้นที่ออกมานะจนได้คุยกับน้องหรือยังว่าเฮ้ย
ยังเพราะยังไม่ได้มีโอกาสเจอน้องแต่เบลว่าเรื่องของเบลอะซ้อมซ้อมไปเลยนะถ้าฟังพี่โบกี้เพราะพี่โบกี้อะ
อืม เออ เออ
โหโหดอะโหดเกินอะเวลาแกเจออะไรแกแบบเบล stand-in ผีมาแล้วเหรอ
อืม
ซึ่งยังไม่มีใครมาเลยแต่พี่โบเห็นใครอะไรแบบเนี้ย
อืม ทำไมเขากล้าพูดกับเราเขาไม่กล้าพูดกับพี่อเล็กหรอ
คือเขาไม่บางทีพี่โบไม่รู้ด้วยค่ะว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่
อ๋อ
พี่โบมาบ้านหนู เบลบ้านหลังนี้น่าอยู่นะ บ้านเบลสวยมากพลังงานดีมาก
อืม
พระเยอะ
อืม
แล้วมีหลวงปู่ทวดในห้องนอนด้วยใช่ไหม
อัน
พี่โบรู้ได้ไงอะ
นางทักเหรอ
ทักอย่างนี้เลย
ทักที่ไหนนางทัก
ที่บ้านหนู
โอ้
ใช่
อ่ะงั้นใกล้ละฝาก
เราจะหมดแล้วเนี่ย
เราจะหมดเรื่องแล้วเนี่ย
เอาไปฟิลิปปินส์บ้างไปฟิลิปปินส์
เออ
นะ
อ
ฟิลิปปินส์รับรักเราแล้วเออ
ฟิลิปปินส์รักฉัน
ไม่ก็ไม่เบรกเลยนะ
ดีใจมากค่ะขอบคุณแฟนๆฟิลิปปินส์มากๆ Mabuhay
อ่า
Mahal kita
อ่า
บ้านเราบ้านเขาที่เรากับเอ็มมากขนาด
ว้า
คือเรื่องจินอันเนี้ยเรา เราไม่ได้ไม่ได้รู้ขนาดนั้น แต่ว่าเบลว่ามันเป็น part ของความเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าที่ที่เราได้เห็นนะคะ ว่าโหกชเบลเอมม่านี่แบบแทบจะเป็น best friend กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะกินจะทำงานจะนอนจะเที่ยวจะช้อปปิ้งทุกอย่างมันเป็น moment ของเหมือนเพื่อนสนิทอะ มันทำให้เรารู้เลยว่าภาษาไม่ใช่อุปสรรคจริงๆ เพราะเราคุยกันแทบจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
เขาคุยอะไรกันล่ะ
เขาก็ใช้ตาทากาล็อก
แต่ก็ล็อกไป
ตลอด
แล้วเขาก็อังกฤษ
เออ
ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไทยผสมอังกฤษ
ประมาณนี้ เขาก็อยากจะเรียนภาษาไทยกับเรา ส่วนเราก็อยากเรียนอังกฤษกับเขา
อ่า เออ
มันเลยกลายเป็นตีกันไปหมดค่ะ
เออ
แต่หลังๆแบบเบลจะสอนอะไรแปลกๆกับเขาเยอะอยู่นะ
หนูเนี่ยนะ
หลายๆคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเป็นคำพูดคำมุกคำแซวอะไรอย่างเงี้ย
คือชีเขาอยากจะสรรหาพูด เช่น เลอภูเหล็กฝึก
เออเราก็สอนภาษาลูเลยเหรอ
ไปรูเลยเหรอ
ข้ามไปเลย เราเราข้าม step
ขั้นสุดเลยนะ
เราข้าม step แล้วเอมม่าชีจะแบบว่ากูจะเบลวันนี้พาฉันไปฉีดหน้าหน่อย
เออ
วันนี้พาฉันไปเติมผิวหน่อยเราก็ต้องพาไป
เบล
เออ
อืม
พอเราอยู่บนรถแห่เราแบบว่าคนเรียกชื่อเกิดเบลขึ้นมารู้สึกไงซึ่งมันไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนฟิลิปปินส์
คิดในใจว่าเออทำไมประเทศไทยเราไม่มีอย่างนี้บ้าง
โอ้ยแรงมาก
แรงนะ
เรายังไม่ได้แห่เลย
เอ
ล้อเล่นอ๋อ
แห่แป๊บ
อ
อ๋อ
นึง
อ๋ออุ้ยพี่พี่ใจเย็นก่อนนะคะ
เออ
ล้อเล่นค่ะแซวเล่นแซวเล่น แค่รู้สึก ช็อกที่โหแฟนๆฟิลิปปินส์น่ารักกับเราขนาดนี้
มันมันมันลบภาพคำว่านางงามไทยกับแฟนคลับฟิลิปปินส์
เป็นไปด้วยกันไม่ได้
มันที่มันไปกันไม่ได้แต่ตอนนี้เบลสามารถเชื่อมันได้
ทำได้แหละ
รู้สึกยังไงบ้าง
อะไรกำแพงอ่ะ
ดีใจค่ะ แค่เราเป็นตัวเองนี่แหละ แล้วก็เราเราไม่ได้รู้ก่อนหน้านั้นค่ะว่าแฟนของสองประเทศใช่เกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นภาพของแฟนๆฟิลิปปินส์ที่เขา support เราด้วย แล้วเราเองก็ก็สนิทกับเอมม่าแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันและกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่เขาไม่ใช่แค่รักเอมม่าแต่ว่าเขาก็รักหนูด้วยแล้วก็ support หนูด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
เบล
คือดีใจมากๆเพราะว่าเราไปแค่สองวันแต่ว่าโห ของขวัญที่เราได้กลับมาเนี่ย เยอะมากๆแล้วก็ ผู้ติดตามในแต่ละช่องทางคือแบบตกใจมากเลยสองวันแล้วแบบแป๊บเดียวค่ะมันทำให้เราอยากจะไปฟิลิปปินส์อีกรอบอ่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรื่องนึงเอาเรื่องนึง
อ่ะน้องสาวเราออกจาก
ค่ายนครละก๊อฟกับก๊อฟกับแอร์
ดอยแม่สลองแล้วเราเราก็ยื่นโอกาสให้อีกหนึ่งโอกาส
ค่ะ
มาร่วมงานกับ เอ็ม จีไอเออ
support เพื่อน เสมอ
ค่ะ คือด้วยความที่ก๊อฟเนี่ยออกมา support สำหรับตอนประกวดนะคะ ส่วนพี่แอร์เนี่ยก็อยู่ในจังหวะที่โอเค ออกมาพอดี เราก็เลยมองว่าสองคนนี้เป็นอีกหนึ่งเพชรพลอยที่ ที่มีค่ามากๆ แล้วอยู่ในจังหวะช่วงที่เราก็อยากจะทำอะไรบางอย่างให้กับองค์กร เราก็เลยตัดสินใจว่า งั้นขอบอสเลยดีกว่าสำหรับโปรเจกต์ละครคุณธรรม แต่รอบนี้เราจะไม่ได้เป็นละครคุณธรรมขนาดนั้นเราอยากเปลี่ยนแปลงให้มันมีความวัยรุ่นมากขึ้นเป็นในรูปแบบซีรีส์แต่เป็นซีรีส์แนวตั้ง
อืม อ่า
อ่ามาดูมุมภาพการเล่าเรื่องแบบใหม่ที่เราจะไม่ค่อยใช้ reference จากต่างชาติ ส่วนใหญ่เรื่องทั้งหมดที่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะที่ on อยู่ทุกวันเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราแต่งเองคิดเองทั้งหมด
อืม
ใช่ค่ะก็จะมีความเป็นเด็กภาพยนตร์มากขึ้น
ได้ดู feedback ได้ดู feedback ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าอลังการมากทั้ง production ทั้งอะไร
โหดีใจค่ะดีใจเพราะว่าพอเราเข้าไปเสนอบอสเนี่ยเราก็เขียนเป็นโมเดลนะคะเป็นแผนเข้าไปแล้วพอยิ่งมีก๊อปแอร์อีกบอสก็ไว้ใจหนูแล้วก็ ปล่อยให้เราสามคนเป็นคนทำโปรเจกต์นี้ทั้งหมดพอยิ่งมาเห็นกระแสตอบรับนะคะว่าโห
อืม
มันคือซีรีส์เลยอะ แล้วสีภาพสวยการเล่าเรื่องดีแล้วบทดีด้วยไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ยังมีข้อคิด ทิ้งท้ายเรื่องให้อีกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นกำลังใจค่ะทำให้เราอยากพัฒนาต่อขึ้นไปเรื่อยๆ
การที่เราเราตัดสินใจทำแบบนี้แสดงว่าบอสต้องเชื่อใจเรามากๆเพราะว่าเราเอาของที่เราเคยอยู่ไปอยู่กับบอสใช่ไหม
ของของตัวเอง
บอสว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกก็ แอบมีคิดว่าบอสจะเชื่อใจเราไหมแต่จังหวะที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเพื่อนเรามากอะเราก็กล้าที่จะพิมพ์ไปหาบอสเลยค่ะแล้วก็ช็อกตรงที่บอสก็ได้ ฮะ แล้วก็ให้เงินตู้มเลย อาไปจัดการมาผมเอา แล้วลุยทำให้เต็มที่
หลักล้าน
หนูก็เลยรู้สึกว่าหลักล้านค่ะว่านี่มันเป็นโอกาสครั้งสำคัญของหนูที่จะได้ทำอะไรบางอย่างให้กับองค์กรคือต้องพูดตรงว่า ตัวเบลเองอะในปีนี้เราก็มีงานที่เราก็ต้องทำนะคะแล้วก็ต้อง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  รันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่เราอยากทำโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ให้กับองค์กรเพราะว่าเมื่อก่อนอะเราเอ่อมิสแกรนด์เราเคยมีละครคุณธรรมอยู่แล้วแต่มันก็หายไปเราเลยมองว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนวิชาวิชาหนึ่งอะแล้วเราไม่ได้อยากเสิร์ฟแค่นางงามให้ ให้คนดู เพราะมันก็เหมือนเป็นตะวันตกดินเนาะเดี๋ยวมีประกวดเดี๋ยวจบเดี๋ยวอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเรามีเป็นซีรีส์ แล้วก็ยังได้เอาคนในแกรนด์นะคะที่เป็นน้องๆผู้เข้าประกวดคนที่เป็นคนมงปีก่อนๆเอากลับมาเล่นด้วยเดี๋ยวก็จะได้ดูค่ะเพราะว่าเรื่องต่อๆไปเบลก็จะเอาพี่เชอเอมมาเล่นเอาวีนามาเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ เอาเด็กๆในสังกัดมาเล่นกัน
ขึ้นแท่นเป็นผู้บริหาร
คุณเป็นผู้จัด
ว้า
อย่างนี้เลยไหม
ยอะไรนะคะ
เรียกเรียกอย่างนั้นได้ไหม
เป็นบอส
จะเป็นผู้จัดเลยเหรอ
เรียกเป็นผู้จัดได้เลยไหม
ได้หุ้นไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ในฝ่ายของละครคุณธรรมของ เอ็ม จี ไอ
บอสเบล
บอสคนเพื่อนเรา
แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าเป็นผู้บริหารสำหรับ
แต่ละคน
production นี้ไหมก็ใช่นะเอ
ว้าเรียกบอสแล้วนะ
อ
ไม่
เรียกคำนี้ได้เลย
เรียกบอสแล้วนะ
แต่ถ้าหนังหนังด่าไม่ใช่หนูนะคะ
บอสเบล
บอสเบลนะ
แต่ว่าเป็นคนด่า
บอสเบล
บอสเบลเออเรียกเรียกเบลเหมือนเดิมดีกว่า
เรียก
โอเค
โอเคฝากข้างบ้านหน่อยค่ะ
เออเอ
ค่ะ
อ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูค่ะที่ตั้งใจ มากๆสำหรับ ในทุกๆวันที่เราได้ไปเล่นเราใช้หัวใจในการทำงานแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆอย่างจริงๆที่ทำให้เรา มาถึงวันนี้สำหรับเรื่องข้างบ้านเนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่หนังผี ที่ออกมาแล้วแห่แต่มันมีเรื่องราวมันมีนัยยะมันมีความเข้มข้นความจี๊ดจ๊าดที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องนี้มากมายเลยอยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูค่ะรสชาติของอาหารจานนี้ในแบบฉบับของพี่โขงแล้วก็พี่โบกี้เบลพี่อเล็กซ์เราสามคน ไปดูกันค่ะว่าในชีวิตจริงในเรื่องเล่ากับตัวละครผ่านพวกเราสามคนเนี่ยเล่นออกมาแล้วมันจะสนุกเผ็ดมันขนาดไหนแต่เบลรับรองว่าออกจากโรงต้องมีเรื่องคุยกันอย่างแน่นอนค่ะสี่ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
อ่า อ่าขอบคุณค่ะหนึ่งพันล้านเนาะ
พันล้านค่ะ
พันล้านเนาะเออ
มาดูกันเยอะๆนะคะดูหนังไทยค่ะ
เบลมองตรงค่ะ